ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่รับชมและรับฟังรายการวัชระออนแอร์ ทุกๆท่าน วันนี้สามเณรก็จะได้มาพูดถึงในหัวข้อเรื่องสุขอย่างไรในยุคโควิด สิบเก้า ความสุขคืออะไร ความสุขที่แท้จริง คือความสุขที่อยู่ในตัวของเราเอง เป็นความสุขที่เกิดจากการพอใจของเราเอง และสิ่งที่เรามี พอใจกับร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของเราเอง ความสุขที่แท้จริง คือการที่เรารู้สึก รักตัวเอง บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าความสงบ ในปัจจุบันนี้ คนไทยยังต้องเผชิญกับสถานการณ์ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และปัญหาด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคม รวมถึงปัญหาส่วนตัวก่อให้เกิดวิตกกังวลในการใช้ชีวิต จึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดและการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างความสุขจากความทุกข์ในช่วงโควิด สิบเก้า มีดังนี้
หก ความสุขในยุคโควิด สิบเก้า หนึ่ง มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ สอง ได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ทำกับข้าวกินเอง สาม ได้ออกกำลังกาย หันมาดูแลสุขภาพของตนเองมากขึ้น สี่ ปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์ ได้พัฒนาทักษะเทคโนโลยี ห้า ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทย หก ทรัพยากรธรรมชาติได้พัก เป็นการฟื้นฟู
ในยุคโควิดนี้เรายังสามารถช่วยเหลือสังคมได้ในหลายๆวิธี หนึ่ง โดยการแจกของ สังคมไทยเราประสบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า เราก็ต้องช่วยเหลือสังคมอีกแรงหนึ่งเท่าที่เราจะช่วยได้ เช่นการแจกของ หรือร่วมมือกันเปิดโรงทาน แจกข้าวสารอาหารแห้ง ช่วยเหลือสังคม เป็นอีกกำลังหนึ่งที่จะช่วยให้สังคมผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ การให้ทานในพระพุทธศาสนาคือเรื่องของทานมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง วัตถุทาน การให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน สอง อภัยทาน คือการให้อภัยกับคนที่ทำไม่ดีกับเรา สาม ธรรมทาน การให้ธรรมเป็นทาน และขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายอย่าประมาท เพื่อพ้นจากโรคโควิด สิบเก้า นี้ไป Helping is a noble การช่วยเหลือนั้นประเสริฐ ดังคำกลอนที่ว่า การให้รับนับว่าดีมีคำกล่าว ช่างยืดยาวสมเจตเหตุและผล สละนิดได้รับหน่อยบ่อยเสียจน ไทยทุกคนมีเมตตาค่าคงดี ท้ายที่สุดนี้ สามเณรก็ขอขอบคุณโครงการ วชระ On air ปลูกปั้นนักเผยแผ่พระพุทธศาสนา สู่ยุค New Normal ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสันต้นเปา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม และขออนุโมทนาให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ขอเจริญพร